มาเข้าครัวทำอาหารกันค่ะ มื้อเช้าวันนี้พลอยจะทำข้าวเหนียวไก่ทอด หมูสามชั้นทอด แล้วก็แม่พลอยชอบกินก็คือข้าวเหนียวไข่เจียวทอด และวิธีหุงข้าวเหนียวของพลอยนะคะ ก็ไม่ต้องแช่ข้าวเหนียวข้ามคืนเลยมา เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับกันว่ามีอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร หมูสามชั้นพลอยจะเอาหนังออกนะคะ เพราะว่ามันเหนียวลูกกินไม่ได้ แล้วตอนทอดเนี่ยน้ำมันก็ไม่กระเด็นด้วย หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ อย่าเล็กมากเดี๋ยวมันจะแห้งไม่อร่อย ส่วนวิธีนึ่งข้าวเหนียวของพลอยแบบเร่งด่วนนะคะ ก็คืออย่างแรกเราก็จะต้องล้างข้าวเหนียวเสร็จแล้วใช่ไหม เอาไปแช่ในน้ำร้อนสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้นะคะพลอยใช้ข้าวเหนียวของโลตัส อืมหอมอร่อยแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลย วิธีนี้ก็ทำให้ข้าวสุกไวแล้วก็สุกทั่วด้วยนะทุกคน มาค่ะเดี๋ยวเราจะหมักเนื้อสัตว์กันแล้วนะคะ ปีกไก่เนี่ยพลอยผ่าครึ่งนะ แล้วก็ไม่ได้หมักนานค่ะ ไม่ถึง ห้า นาทีเอง ใช้น้ำปลาตาหอยเป๋าฮื้อฝาแดงแบบนี้นะคะ เขาจะมีความหอมแล้วก็มีรสชาติหวานเล็กๆอ่ะเนี่ยเราก็เรียกไม่ถูกนะคลุกเคล้านะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเล็กน้อย ปรุงแบบนี้ทั้งเนื้อหมูแล้วก็เนื้อไก่เลยนะคะ ใส่รสดีนิดหน่อยนิดจริงๆอ่ะ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อ่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็หมักทิ้งเอาไว้สักไม่เกิน ห้า นาที แล้วก่อนจะทอดก็นำมาคลุกแป้งนะคะพลอยใช้แป้งของ Uncle Barn แป้งเขากรอบฟูไม่อมน้ำมัน อันนี้ยี่ห้อเนี้ยใช้ประจำเลย ส่วนใหญ่จะเจอแต่ในโลตัสนะคะอันนี้ไปซื้อในโลตัสมินิอะโลตัสเล็กมา ตั้งหม้อน้ำมันให้เรียบร้อยเนี่ยพลอยชอบทอดในหม้อนะ ไม่เปลืองน้ำมันดี ใช้หม้อของ Eco Wing ค่ะ เขามีฝาปิดแบบนี้เคลือบเซรามิก การเลือกเครื่องครัวนะคะ ก็เป็นอะไรที่สำคัญนะ เพราะว่ามันเป็นการที่แบบเรากินทุกวันทำอาหารทุกวันใช่ไหม ก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันมีคุณภาพนิดนึงแอบขายของ ใครอยากได้เดี๋ยวจะแปะพิกัดในตะกร้าให้นะ ครบชุดเนี่ยสี่เซตนะทุกคน ราคาแค่พันนิดๆเอง มาพร้อมฝาแก้วทุกชิ้นนะทุกคน มากลับมาที่การทำอาหารค่ะ ทอดไก่เสร็จแล้วก็ทอดหมูสามชั้นต่อได้เลย เคยเป็นไหมแบบชอบกินอะไรที่มันเหมือนคิดถึงตอนเด็กๆอะ่ะ ไข่เจียวกับข้าวเหนียวแค่เนี้ย พอโตมาเราก็อยากจะโหยหา คิดถึงวันเก่าๆของเรา เป็นเมนูง่ายๆแต่มันเอออร่อยดีอะทุกคน ลูกยังถามเลยว่าเอ้ยทำไมแม่ชอบกินแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็คิดถึงวัยเด็กอะเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่เจียวของเรา ไปค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ใครไม่รู้จะทำอะไรมื้อเช้าง่ายๆนะคะทำเองทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นน้ำจิ้มพริกป่นแบบนั้น อร่อยฟิน อย่าลืมกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ